วันหนึ่งอ่ะคิดดูดิถ้าเกิดตัวนี้ไปอยู่ที่เมืองจีนบอสคิดถึงกีตาร์ตัวแรกบอสต้องบินไปถึงที่นั่นน่ะแต่เนี่ยถ้าอยู่ที่บ้านคุณพี่เขาอ่ะบอส
ใช่
ไปหาเลยที่บ้าน
เออ ใช่ป่ะมันเป็นกีตาร์แห่งความทรงจำแล้วเกิดบอสคิดถึงบอสอยากไปหาบอสก็ไปหาดูได้เพราะว่ามันอยู่ในเมืองไทย
อืม
ใช่ไหมเออมันใกล้ๆอ่ะหนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับ one hundred thirty thousand one hundred and thirty thousand เออคุณพี่ผมผมผมไม่บิวเพราะว่าผมอยากให้อยู่ในเมืองไทยผมไม่บิวผมไม่บิวแต่อยู่ที่เขาตัดสินใจ
ฮะ
แสนสามห้า
โอ
one hundred
้
and thirty five ฮะ
โอ้
thirty five thousand ออนพี่สาวนะบอส
พี่สาวครับพี่สาว
โอ้ หยวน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 เพราะเป็นคนไทยเหมือนกันยังอยู่ในเมืองไทยคุณพี่ลั่นมาเลยว่าแสนสี่ผมรอคำนี้อยู่มันอยู่ในเมืองไทยไงมันก็โอเคบอสก็ไปไม่ไกลจะให้ของรักไปอยู่จีนอย่างเดียวเลยเหรอพี่
นี่ไง พี่สาวครับ
บอสทำงานไม่มีเวลาว่างบางทีก็อาจจะไม่ได้ไปหากีตาร์ที่ตัวเองรักนะ
ใช่มันมีค่ากับผม